ยืนนะยืน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF สามสิบเอ็ด ครับแล้วก็มาดูพัฒนาการของเขาครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับดูครับนี่วัวแปดเดือนนะครับดูครับ เนื้อหนังกล้ามเนื้อโครงสร้างครับ ดูครับดู แผงคอครับหนาบึกเลยครับนี่ วัวแปดเดือนนะครับที่ผมได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมครับว่าหนึ่งเดือนต่อหนึ่งเดือนนี่วัวลูกผสมนี่ ขนาดนี้เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนครับเกิดจากแม่บรามันลูกผสมกับแม่นี่ติดโบ๊ท สีเม็ดข้าวเปลือกครับดูครับ นี่ครับดูกล้ามเนื้อเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างครับมาดีครับตัวนี้ นี่ครับกำลังร้อนแรงในชั่วโมงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูแม่พันธุ์ของเราเป็นหลักด้วยนะครับการพัฒนาสายพันธุ์วัวไม่ใช่ว่าดูแต่พ่อพันธุ์ครับ แม่พันธุ์ของเราจุดด้อยตรงไหนเราก็หาจุดเด่นของพ่อพันธุ์ตรงนั้นมาใส่ครับแต่งเติมแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ก็ประมาณเลือดประมาณห้าสิบแล้วครับนี่ ดูครับ ยังไม่มีราคานะครับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ ลูกสาว KF สามสิบเอ็ด ครับนี่ครับ ถึงว่าสีจะไม่ค่อยมาแต่ว่า กล้ามเนื้อเนื้อหนังกระดูกใหญ่ครับดูครับ แปดเดือนนะครับนี่ นี่ครับดูครับ อ๋อยืนสวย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  เร็วอ๋ออ๋อ ดูครับ ยืนสวยยืนสวย นี่ครับดูครับ อือหือ โบดครบเครื่องหนังหนากล้ามเนื้อมาดีโครงสร้างกระดูกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับดูครับ มันจะยืนสวยแบบธรรมชาติเลยครับดู นี่ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ดูวัวลูกผสมดูพัฒนาการของเขาครับดูครับ โอ้หน้าเหมือนพ่อครับหนังหนากล้ามเนื้อเหมือนพ่อครับ พัฒนาเรื่อยๆครับดูสวยงามครับ ดูท้ายดีกว้างครับ กกหางใหญ่สวยมากครับดูครับ ไหล นี่ครับ โอ้ชอบแต่แผงคอครับหนาดีครับ สวยงามครับครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ